ดูดวงชาวราศีกุมภ์ ของเก่าอดีตชาติกำลังกลับมา นางนำมาให้ นางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า นางฟ้าแม่ทูลหัว เทวดาประจำตัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนา อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะผมธุรกิจการงานการเงินที่สังเกตให้ดีว่าสิ่งใหม่ๆเข้ามานั้นจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นางนำของเก่าอดีตชาติไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลหรือสมบัติเก่าๆของเก่าของท่าน นำมาให้ทำให้ท่าน นะครับอู้ฟู่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือก ในบุญกุศลวาสนาสิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ปัญหาต่างๆตกตำแหน่งนะครับผมความเร่าร้อนร้อนแรง เอมโลกเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะเกิดความเร่าร้อนร้อนแรงเป็นนักรบเก่าจากอดีตชาติพลังความคิดเก่านึกคิดเก่าๆจะเริ่มกลับมา ด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด โชคชะตาของท่านให้มุ่งตรงไปข้างหน้านะครับและดวงชะตาของท่านจะเปิด ท่านควรที่ต้องหยุดคิดพินิจเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือโดนรักสามเศร้าเกิดขึ้น นะครับถ้าจะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวต่างๆส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ด้วยบุญกุศลวาสนา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาแล้วการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆท่านจะแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะครับรายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาหนี้สินต่างๆจะประเดประดังเข้ามาแต่ว่าท่านจะมีรายได้สูงจนสามารถปลดหนี้ปลดสินได้การมองการไกลถึงอนาคต การมองเห็นโอกาสทอง โอกาสที่ดีเข้ามา รับเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน The Sun บังเกิดปักธงเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นับความร่ำรวยความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พระราชาถือถ้วยโอกาสทองเข้ามาแล้ว ขอทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูไปตลอดชีวิต สามเหรียญบังเกิด ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรก็ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและแกะสลักรูปลักษณ์ออกมาเป็นไปได้ด้วยดี การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่ง Justice ใครบางคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเห็นท่านดีไม่ได้ มันอดไม่ได้มือมันสั่น นะครับ แทบจะทนไม่ไหว ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เจริญรุ่งเรืองพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจนได้เป็นที่หนึ่งจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง เตรียมตัวเฮลั่นเพราะว่าท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองเข้ามา จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตารับทรัพย์ โอกาสทองเข้ามาแล้วเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านซื้อรถ นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค แต่ปัญหาต่างๆให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเดอะสตาร์บังเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนา จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอาชีพใหม่การงานใหม่ชีวิตใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาให้ท่านประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเมื่อถึงเวลา จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเหลียวหลังหันกลับมามอง ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาจงตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง สิ่งดีๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ครับผมให้ท่านปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างทันทีทันใดอย่างก้าวกระโดดจิตใจที่พลิกเปลี่ยนแปรผันนั้นจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีดดาบปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ปีศาจผูมารนางมารร้ายจิ้งจอกปีศาจจิ้งหาก้าวหางนะผมเข้ามาก็คือความยากจน เพราะนั้นท่านทำยังไงก็ได้ให้เกิดความคล่องตัวในธุรกิจการงานการเงินของท่าน แล้วรวยแล้วก็หนีออกไป นะครับรวยแล้วหนีออกไปอย่ารอช้า วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีไม่ว่าใครจะอิจฉาในความร่ำรวยของท่านท่านต้องอยู่ให้เป็นความอิจฉานั้นจะทำให้ท้อถอย จะทำให้ย่ำแย่ทำให้ตกต่ำเบี้ยดิน เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับสิ่งนั้น จะทำให้ท่านท้อถอยไปด้วย นะครับแต่ด้วยดวงชะตาไม่เคยอิจฉาใครชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นคนจิตใจกว้างขวางไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร นะครับผมแต่ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมันประเดประดังเข้ามา ส่งมอบดวงชะตาให้กับใครบางคน นะครับ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับ ครับรับทำนายดวงต่อกันยาวๆนะครับฟังทำนายดวงต่อกันยาวๆ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือน นี่คือดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนนี้แบบลัคนาพร้อมคำอธิบายโดยละเอียด ลักษณะทั่วไปและนิสัยใจคอ ชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการสูง และมักจะมองโลกในแง่ดีพวกเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงชอบความแปลกใหม่ และมักจะเป็นผู้นำเทรนด์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเทคโนโลยีหรือแนวคิดใหม่ๆ ชาวกุมมีความเป็นมิตรและเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็รักอิสระและต้องการพื้นที่ส่วนตัว ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้ชาวกุมมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่น และมีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถของตนเองออกมาอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามควรระวังความหุนหันพลันแล่นที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางครั้ง พื้นดวง โดยพื้นฐานแล้วชาวราศีกุมมักจะมีดวงที่ดีในด้านความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมพวกเขามักจะมีไอเดียใหม่ๆ ที่แหวกแนวและสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการมองเห็นภาพรวม และเข้าใจความต้องการของสังคมได้เป็นอย่างดี ในเดือนนี้ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นราศีที่อยู่ถัดจากราศีกุมส่งผลให้ชาวกุมมีความรับผิดชอบมากขึ้น และอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างที่ต้องใช้ความอดทน และความพยายามในการแก้ไขแต่สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชาวกุมในระยะยาว ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถของตนเองในที่ทำงานความคิดสร้างสรรค์ และมุมมองที่แปลกใหม่ของคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้ทำโปรเจกต์สำคัญที่ต้องใช้ความคิดนอกกรอบ ซึ่งเป็นจุดแข็งของคุณ อย่างไรก็ตามควรระวังการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้เนื่องจากแนวคิดของคุณอาจจะล้ำหน้าเกินไปสำหรับบางคนพยายามอธิบายไอเดียของคุณอย่างชัดเจนและเป็นขั้นตอนเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าใจและเห็นภาพตามที่คุณต้องการได้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงาน หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรืองานสร้างสรรค์ต่างๆ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะการซื้อสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งอาจจะดึงดูดความสนใจของคุณเป็นพิเศษ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อว่าสิ่งนั้นจำเป็นจริงๆ หรือไม่ ในขณะเดียวกันเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่มีความรู้ด้านการลงทุนควรเปิดใจรับฟังและพิจารณาอย่างรอบคอบแต่ในที่สุดแล้วควรตัดสินใจด้วยตัวเอง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสได้รับเงินทุนหรือการสนับสนุนจากแหล่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ควรเตรียมแผนธุรกิจให้พร้อมเพื่อนำเสนอเมื่อโอกาสมาถึง ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้เป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์และความอยากรู้อยากเห็นของคุณจะเบ่งบานคุณอาจจะพบว่าตัวเองสนใจในหัวข้อหรือสาขาวิชาใหม่ๆที่ไม่เคยสนใจมาก่อนนี่เป็นโอกาสดีที่จะขยายขอบเขตความรู้ของตัวเอง การเรียนรู้ผ่านการทดลองหรือการลงมือปฏิบัติจริงจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากสำหรับคุณในช่วงนี้หากมีโอกาสควรเข้าร่วมโครงการหรือกิจกรรมที่ให้คุณได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความสนใจที่หลากหลายนี้ทำให้คุณละเลยวิชาหลักหรืองาน ที่ได้รับมอบหมายพยายามจัดสรรเวลาให้ดีและมีวินัยในการเรียนเพื่อรักษาสมดุลระหว่างความสนใจใหม่ๆ กับความรับผิดชอบที่มีอยู่ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยในการนำเสนอสินค้าหรือบริการในรูปแบบใหม่ๆ ที่ดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะพบว่าการใช้เทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ใหม่ๆ ในการขายสินค้าหรือให้บริการจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ ควรเปิดใจศึกษาและทดลองใช้ช่องทางการขายใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นในการทดลองสิ่งใหม่ๆ ทำให้ละเลยลูกค้าเก่าหรือช่องทางการขายที่มีอยู่เดิม ควรรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาสิ่งใหม่ กับการดูแลฐานลูกค้าเดิม เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีโอกาสในการเดินทางที่น่าตื่นเต้น โดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการแลกเปลี่ยนความคิดใหม่ๆ คุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมสัมมนาประชุมหรือเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับความสนใจของคุณ การเดินทางในช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ทั้งหมด แต่ความยืดหยุ่น และการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ จะทำให้การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสนุก และการเรียนรู้ ควรระมัดระวังในเรื่องของเอกสารการเดินทางและการจัดการด้านโลจิสติกส์ เนื่องจากอาจมีความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นได้การตรวจสอบรายละเอียด อย่างละเอียดก่อนออกเดินทางจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ สำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือการท่องเที่ยวเดือนนี้อาจมีโอกาสในการพัฒนาแพ็กเกจ หรือเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่แปลกตาและน่าสนใจความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นจุดขายสำคัญในการดึงดูดลูกค้า โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกุม ในการแสดงความสามารถพัฒนาตนเอง และเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสาร และการจัดการเวลาเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่จะเข้ามาได้อย่างเต็มที่ การรักษาสมดุลระหว่างความคิดสร้างสรรค์กับความรับผิดชอบ เดือนนี้ชาวราศีกุมจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นเจ้าของราศีจะกระตุ้นให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ และมองหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา และดำเนินชีวิตคุณอาจรู้สึกอยากทำอะไรที่แหวกแนวหรือแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งเป็นโอกาสดีในการค้นพบศักยภาพใหม่ๆของตัวเองอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการความเป็นอิสระนำไปสู่การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นหรือสร้างความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ด้านความรัก คนมีคู่เศร้า สำหรับชาวกลุ่มที่มีคู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็น่าตื่นเต้นคุณอาจรู้สึกอยากลองทำอะไรใหม่ๆ กับคู่ของคุณเช่นการท่องเที่ยว ในสถานที่แปลกใหม่ หรือการเริ่มต้นงานอดิเรกร่วมกันการเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น แต่ก็ควรระวังไม่ให้ความต้องการอิสระของคุณสร้างความห่างเหินในความสัมพันธ์พยายามหาสมดุลระหว่างการใช้เวลาร่วมกันและการมีพื้นที่ส่วนตัว ความท้าทายอาจเกิดขึ้นเมื่อคุณและคู่ของคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องสำคัญ การเปิดใจรับฟัง และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณสามารถหาทางออกร่วมกันได้อย่าลืมว่าการประนีประนอมเป็นส่วนสำคัญของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ด้านความรัก คนโสดเศร้า ชาวกลุ่มที่โสดจะรู้สึกมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างมากขึ้น ในเดือนนี้คุณอาจพบเจอคนที่มีความคิด และรสนิยมคล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะในสถานที่หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีงานอดิเรก หรือกิจกรรมทางสังคมที่คุณสนใจการเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจนำไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นเต้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการขอความตื่นเต้น และความใหม่ นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดในเรื่องความรัก ให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปและอย่าเพิ่งรีบผูกมัดตัวเอง หากยังไม่แน่ใจการรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เข้ากับความคาดหวังของผู้อื่น สำหรับชาวกลุ่มที่กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความรู้จักกันมากขึ้น การแบ่งปันความคิดและอุดมการณ์ของคุณอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้คุณเห็นว่าอีกฝ่ายเข้ากันกับคุณได้ดีแค่ไหน คำแนะนำเพิ่มเติม ในเดือนนี้ชาวราศีกุมควรใช้พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมให้เป็นประโยชน์ ทั้งในด้านการงานการเรียนและชีวิตส่วนตัวนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือหาวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างจากเดิม อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการความเป็นอิสระ และความแปลกใหม่นำไปสู่การละเลยความรับผิดชอบ หรือความสัมพันธ์ ที่มีอยู่การรักษาสมดุลระหว่างการทำตามความฝันของตัวเอง และการดูแลคนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญ ในด้านการเงินเดือนนี้อาจมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน หรือใช้จ่ายก้อนใหญ่ การวางแผนการเงินระยะยาว และการจัดการทรัพยากรอย่างชาญฉลาดจะช่วยสร้างความมั่นคงในอนาคต ด้านสุขภาพควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจ การทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นการฝึกสมาธิหรือการออกกำลังกายแบบใหม่ๆ จะช่วยเสริมสร้างพลังงานให้กับคุณ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีกุม หากรู้จักใช้พลังงานบวก และความคิดสร้างสรรค์อย่างสมดุล คุณจะสามารถค้นพบโอกาสใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองได้อย่างมาก ทั้งในด้านความรักการงานและการใช้ชีวิต
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สวัสดีครับ